สวัสดีครับ พวกเราอีสาน Culture ครับ วันนี้เรามาที่งานประเพณี สงการต์จังหวัดอุบลราชธานีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัด
ศรีอุบลราชนาเอ้ย
ถูกแล้ว
เออศรีอุบลรัตนารามนะครับผม ครับ ตอนนี้ครับเรากำลังอยู่หลังขบวนแห่นะครับ ตอนนี้เขาจะแห่เข้าไปในวัดนะครับวัดศรีอุบลก็ยิ่งใหญ่ครับยิ่งใหญ่เดี๋ยวจะมีงานตักบาตรทำบุญอยู่นะครับอยู่ที่ทุ่งศรีเมืองครับไปเลย ครับอยู่ข้างๆแล้วนะครับก็คือกองเจดีย์ทรายที่คนจะขนดินเข้าวัด ประเพณีนี้ประเพณีนี้อ่า มันเกิดขึ้นจากที่ว่า เราเข้าวัดมาแล้ว เรานะ
นี่กูสัตว์เรียกมา เดี๋ยวผม
ขออันนี้แล้วกัน ไปไปไปเดี๋ยวใจเย็น
สัตว์กูเถื่อนเลย
เป็นไปเข้มดีพิธีกร
นี่
ไม่ปัก
นี่ปักเว้ย กาก
ทำไมไม่ปักอ่ะ
เออทำไมไม่ปักวะ
กาก
ทำไมจะปัก
มึงอย่าไปโยนแบบนั้นเฮ้ยโยนยังไง เดี๋ยวโยนฮะ น่ะมา
หน้าแตก
บาปร้าย
บูชาแผ่นทองคำปิดทองพระประจำวันเกิด วันสงกรานต์นมัสการส่งน้ำพระแก้วบุษราคำวัดศรีอุบลรัตนาราม สิบสามถึงสิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ตอนนี้นะ เราก็มาอยู่ในอุโบสถแล้วนะครับ
ใช่ใช่
มาสักการะพระแก้วบุษราคำ
ใช่ใช่ใช่
ฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ้ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่มาไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่มาไร ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้อง
ครับตอนนี้นะครับอยู่พวกเราอีสานเค้าเจอร์ อยู่ที่วัด เรียบ
ทำไมต้องชื่ออีสาน อ้าว จะเป็นไร ก็เป็นอีสานไง หรือว่าคุณอยู่ภาคเหนือนะครับ คุณอยู่ภาคไหน
ภาคเดียวเนี่ย
อีสานนั่นแหละครับ โอเค ถึงได้ชื่ออีสาน Culture
เขาเจอกับวัฒนธรรม ภาษาอังกฤษเคยเรียนไหม
ไม่ไม่ทำไมทำไมเราชื่อนี้ อ้าวก็เราเกี่ยวกับวัฒนธรรม
อีสานวัฒนธรรมของอีสาน เออ เรามาเป็นพิธีกรให้เขา คือเขาให้เรามาแต่เขาไม่มีเงินให้เรา
โอ้ ละเนาะ โลกเอ้ยโลกมีอยู่ในโลกนี้แตกต่างกันไปมีเมืองหน่อยเมืองใหญ่หรือเอิ้นว่าประเทศแบ่งเป็นแดนเป็นเขตเว้ากะบ่คือกัน มีภาษาไผมันต่างกันหลายศาสตร์มีคนโง่คนสลาดคนสัวศาสตร์นี่แห่งหลาย จังได้มีกฎหมายบ่ให้คนทำสัวบ่ให้คนทำผิดทั้งระบอบคอมมิวนิสต์ประชาธิปไตยนี่ละว่าเห็นตำรวจเมืองไทยเมืองอเมริกาตำรวจเมืองพม่ากัมพูชาเมืองลาวตำรวจแหล่ตำรวจขาวตำรวจจ้อยตำรวจอ้วนนั่งสูบยาทวนทวนอยู่น้ำลานอาหารจังแม่นสุขสำราญข้าราชการยกไม่เพิ่นเข้าถึงประชาชนหาหล่อสีเมียคนทั้งผู้สาวเด็กน้อยนี่เห็นแล้วอย่าไปปล่อยให้ไปจับมันมา ซุ่มพวกคนใจหมาใส่เครื่องแบบตำรวจไปจับมันทำแม่หมวดเอามาเข้าคุกสาไปจับมันทำแม่จายาลอ
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันครับพี่มาไร เอาเชิญน้องขึ้น